สวัสดีครับทุกท่านครับมาอยู่ที่ไร่วิบูลย์เพ็งครับวันนี้ อยากจะ พามาดูบรรยากาศที่ไร่ครับ กับการปลูกต้นไม้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นไม้ป่าค่อยๆปลูกไปครับ ปกติที่ดินตรงนี้จะเป็นที่ที่ ต่ำนะ แล้วก็ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามเพราะว่าหน้าแล้งก็จะแล้งมากๆแต่หน้าฝนก็ จะชุ่มนะครับดินจะชุ่ม ถ้าปลูกพวกผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นจึง ก็ปลูก อะไรที่มันสามารถที่จะ อยู่กับสภาพภูมิประเทศแบบนี้นะไม่ได้ขุด ร่องขุดอะไรก็เลยทำให้การ ปลูกพืช อื่นๆได้ไม่ดียิ่งหน้าฝนเนี่ยตรงนี้หญ้าจะขึ้นมากเลยจะงามมากหญ้า แต่ว่า ไม้อื่นๆก็จะโตไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งว่าที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมขอ ขยายให้ท่านดูนิดหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็จะมีพวก ที่ผมมา ลงข่าลงกระโดนลงอะไรเงี้ย เหตุผลที่ปลูกพวกกระโดนพวกอะไรตรงนี้ที่มองเห็นนะ สมอพิเภกก็มีนะฮะเพราะว่า หน้าแล้งนะสำคัญหน้าแล้งจะแล้งมาก แล้วก็ ไม่มีน้ำเนี่ยคือปล่อยเขาเลยเขาก็เลี้ยงตัวเองได้แต่ถ้าเราปลูกพวกผลไม้ หรือพืชอื่นที่ต้องการผล นะที่เป็นผลนะครับก็คงได้ไม่ดีเท่าที่ควร แปลงนี้เคยลงใน คลิปก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้ววันนี้เราจะพาท่านมาชมกระโดนในปีนี้นะครับข้ามมา1ปี ว่าเป็นไงบ้างนะไปดูกระโดนใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ ติดตามกันต่อไปครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ นี่คือต้นกระโดนครับ ที่ปลูกมาเนี่ยปีที่แล้วเราเคยทำคลิปไว้รอบหนึ่งแล้วนะท่านอาจจะย้อนเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับแต่ปีนี้กระโดนเขาโตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพา เดินดูต้นอื่นด้วยครับ ปีที่แล้วยังต่ำอยู่เลยครับ แต่ปีนี้ก็เขา ต้นนี้ยังไม่ค่อยโตเท่าที่ควรครับ แต่ว่าต้นอื่นก็มีนะครับ มีการเติบโตอยู่ตลอดนะ ครับ เดี๋ยวท่านลองดูคลิปย้อนหลังนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ดูนะครับว่าปีที่แล้วกระโดนชุดนี้โตแค่ไหน นะครับ แต่ปีนี้เขาโตขึ้นในขนาดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพา มามองฝั่งนี้บ้าง นะครับก็ เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็นะครับโตขึ้นเยอะเลยนะฮะอันนี้คือเขาตั้งหลักได้ถือว่าตั้งหลักได้แล้วครับ ตรงนี้ปีที่แล้วเราก็เพิ่งลงต้นข่านะขุดข่าปลูกข่ามาขุดตรงนี้ อะไรนะ เอาข่ามาปลูกตรงนี้นะครับ แล้วปีนี้เป็นไงครับทั้งกระโดนทั้งข่า ก็งามมากนี่ข่านะฮะปีนี้จะเอาขยายพันธุ์ครับโอ้เนี่ยกอเขางามมากเลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูต้นกระโดนที่อยู่ตรงนี้ก็สูงมาก ท่านอาจจะเห็นความแตกต่าง1ปีให้หลังเนี่ยข่าชุดนี้1ปีพอดีครับ นะฮะ แล้วทีนี้นะครับ โซนฝั่งนี้บ้างครับ ตรงนี้คือ กระโดนที่ ผ่านมานะครับอีก1ปีให้หลังนะครับจริงๆแล้วกระโดนชุดนี้ปลูกไว้2ปีแล้วครับแต่พอมาปีนี้สูงขึ้นเห็นไหม ถือว่าเขาโตขึ้นเยอะเลย นี่ครับ ที่ผมเคยคุยครั้งที่แล้วครับว่าทำไมถึงปลูกไม้พวกนี้แนวนี้เพราะว่าเป็นไม้ที่ทนแล้งครับ ไม้พื้นที่ใช้คือเรียกว่าพื้นที่น้ำหน้าแล้งน้ำน้อยมากครับเราไม่ได้รดน้ำไม่ได้วางน้ำดันระบบน้ำดันอะไรนะก็ ถือว่า เขาก็อยู่ได้นะเพราะเขาตั้งหลักได้แล้วเนี่ยโซนนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่ได้หมดเลย นะฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ นี่ครับ โอ้โหเนี่ยแตกใบอ่อนในยอด งามมากเลยครับ สูงเลี้ยวเลยครับ โดยเฉพาะต้นนี้สูงมาก เนี่ยความ สมบูรณ์ของเขาครับ ให้เห็นใกล้ๆครับ สำหรับท่านที่ไม่รู้จักกระโดนก็อยากให้เห็นเนี่ยคือลักษณะเป็นแบบนี้ครับ กระโดนเป็นไม้ล้อมครับไม้ใหญ่มากนะฮะปล่อยให้ใหญ่แล้วก็ล้อมนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะนิยมต้น แล้วแต่เนาะบางคนก็อยากได้ต้นไซส์ขนาดนี้ ไซส์ขนาดนี้ก็มีคนอยากได้อยู่นะมีคนติดต่อถามมาอยู่ นะครับแต่ว่าผมเองก็ยังไม่อยากนะฮะไม่อยากขาย อยากจะเลี้ยงไว้ไปก่อนเพราะว่ามันไม่ได้ เป็นภาระอะไรให้กับเราเลยครับ ก็ดูแลเรื่องหญ้าเรื่องอะไรต่างๆให้เขาเตียนหน่อยเท่านั้นเอง มาดูแปลงฝั่งนี้บ้างครับ นี่ฮะ โอ้โหปีนี้งามมากโตขึ้นสูงมากย้อนไปดูคลิปปีที่แล้วได้เลยครับที่ผมเคย ลงนะครับเมื่อปีที่แล้วต้นเล็กกว่านี้มากนะครับ แต่ปีนี้ถือว่าต้น สูงใหญ่นะฮะนี่ครับ หลายท่านอยากจะดูยอดกระโดนใช่ไหม นี่ครับ กระโดนจริงๆเขาสามารถเอายอดเนี่ย มาทานกับพวก ปลาร้าพวกอะไรต่างๆแจ่วบองอะไรต่างๆเนี่ย ทานกับลาบก็ได้มั้งนะนี่ยอดเป็นแบบนี้ นี่ฮะ เนี่ยชุดนี้สูงมากนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ท่านดูประกอบกับ ขณะที่ บรรยายอยู่นี้ก็จะเห็นภาพนะเมื่อปีที่แล้วนะสภาพลักษณะต้นของปีที่แล้วว่าโตแค่ไหนนะตามที่ ลงภาพให้ดูนั้นนะครับแต่ว่าปีนี้เป็นไงฮะ โตขึ้นเยอะเลยเห็นไหม ไม่ได้ดูแลในเรื่องของการรดน้ำเลยครับเพราะว่าใช้ ธรรมชาติล้วนๆเลยครับ ฟ้าฝนธรรมชาตินะครับ น้ำฝนเป็นหลัก เนี่ยต้นนี้สูงมาก ดู ความ คลาสสิกของเขาครับ ผมว่ามันเป็นต้นไม้ที่คลาสสิกมากต้นหนึ่งนะฮะนอกจากกันเกลาหรืออะไรแล้วนะฮะผมว่ากระโดนก็เป็นไม้ที่คลาสสิกนะใบใหญ่ ใบเท่าฝ่ามือนะหรือใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ เขามีเป็นไม้ที่คลาสสิกครับผมว่า อย่างพวกยางนาพวกอะไรอ่ะมันเป็นไม้ที่มีทั่วไปเห็นบ่อยมากนะ แต่ถ้าเป็นกระโดนเนี่ยมันคลาสสิกครับ ทรงเขาสวยเห็นไหม เห็นต้นไหมครับ ต้นเนี่ยเป็นลักษณะนี้กิ่งนะ กิ่งก้านสาขาเนี่ยเป็นแบบนี้ใบใหญ่นะ ผมว่ามัน ผมชอบอะฮะ ผมเห็นแล้วไปเห็นที่ไหนที่เขา มีกระโดนนะฮะจัดสวนหย่อมอะไรต่างๆมีสวนเอากระโดนมาตั้งไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ผมชอบมองมาก ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นดอกของกระโดนครับ เรายังไม่เห็นนะฮะในแปลงนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปเจอที่ไหนจะทำคลิปให้ดูว่ากระโดนมีดอกมีผลอย่างไรนะฮะ กระโดนชุดนี้เป็นชุดที่ผมได้ผลร่วงนะครับเก็บผลร่วงมาจาก พื้นที่แห่งหนึ่งแล้วก็เอามาเพาะเองนะครับจากผลร่วงเลยนะเอามาเพาะเนี่ยเป็นต้นงอกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆปลูกค่อยๆก็ที่งอกขึ้นมาก็มีจำหน่ายนะฮะ ไปแล้วเยอะเลยครับ ก็มีคนซื้อไปหรือนะครับก็ตั้งแต่เล็กๆตั้งแรกๆเลยหรือจะมีช่วงที่โตแล้วเขาก็มีคนมาแบ่งไปนะครับไปปลูก นี่ครับนี่ใบอ่อนกระโดนนะครับ อันนี้คือ ทรงให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะสำหรับท่านที่ อาจจะไม่เคยรู้จักนะครับ เนี่ยต้นนี้นะ อันนี้ต้นนี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อ่ะไปดูต้นนี้หน่อยอ่ะผมให้ดูนะครับ นี่เรื่องของการระวังก็คือระวังเรื่องเถาวัลย์เนี่ย นะครับต้นนี้สูงมากนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอดึงเถาวัลย์ออกตรงนี้ก่อน นี่ครับ การปลูกต้นไม้ระวังเรื่องของเถาวัลย์อย่างเดียวเองนะครับไม่มีอะไรมากเลย ไม้ป่าโดยเฉพาะไม้ป่านะครับ ปลูกต้นฝนยิ่งดีนะปลูกต้นฝนแล้วหลังจากนั้น ทำหญ้าให้เตียนเขาหน่อยฮะตรงโคนอะไรต่างๆอันนี้คือ กระโดนต้นนี้อ่ะผมให้ดูนะครับดูใกล้ๆเลยครับ หลายท่านอาจจะอยากจะรู้จักเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยฮะพอมาแบบนี้สูงขึ้นไปฮะเขาจะเริ่มมีกิ่งแตกออกเป็นแขนงขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมก็ตัดออกบ้างเห็นไหมมีร่องรอยการตัดเห็นไหม ผมจะแต่งกิ่งตั้งแต่เล็กๆเลยนะ เนี่ยแต่งกิ่งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ แต่งให้เขาทรงเขาขึ้นมานะครับ แล้วก็ปล่อยไปบ้างอะไรบ้างนะนี่ เนี่ยเขาจะมีแขนงขึ้นมาแบบเนี้ยสังเกตเห็นเนี่ยความสวยงามคลาสสิกของเขาเนี่ย นะใบก็นะใบใหญ่ นะครับนี่ นี่ครับ ส่วนมาก ทางอีสานครับนิยม รู้จักเป็นอย่างดีนะครับ จะมีอยู่ตามโคกตามเนินตาม อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าทางภาคอื่นก็มีนะภาคเหนือภาค กลางภาคอะไรก็มีนะภาคตะวันออก ก็มีนะครับ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเก็บอนุรักษ์ครับ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยปลูกไม่ค่อยเก็บอนุรักษ์ส่วนมากก็ อาจจะมีไว้หลงๆเหลือๆอยู่ บ้างนิดหน่อยแต่ว่า คนไม่นิยมปลูกมากนะฮะแต่จริงๆแล้วกระโดนเป็นไม้ล้อมที่สวยงามอีกไม้หนึ่ง สำหรับการจัดสวนแล้วมีกันเกลา มีกระโดนนะครับ ตอนหลังๆก็จะมีพวกมะฮอกกานีพวกอะไรบ้าง เป็นไม้ต่างประเทศแต่อันนั้นมันไม่ใช่ไม้ไทย แต่ถ้าจะเล่นนะครับมีกันเกลาที่เห็นบ่อยนะกระโดน มี อาจจะมีบางที่ก็มีประดู่มีพยุงมีอะไรนะจัดสวน เนี่ยอันนี้คือต้นนี้เห็นนะเหมือนกันครับ เนี่ยความ โดดความแตกต่างความสวยคลาสสิกในส่วนของแต่ละต้นเนี่ย จะ เนี่ยใบใหญ่ใบแผ่ออกมาเป็นแบบนี้ สูงนะต้นนี้สูงมากเลยนะย้อนแสง ให้ดูนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะ2 เมตรครึ่งหรือ3 เมตรแล้วครับ ผมให้ท่าน ดูคุณนะสูงๆเลยครับ เนี่ยฮะ ท่านอาจจะมองเห็นนะฮะจุด ต้นนี้บ้างเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยยอดเขานะครับ นี่นะ นี่ครับ นี่คือกระโดนครับ ผมขอ ให้ดูต้นนี้บ้างนะครับ นี่ฮะลักษณะของกระโดนนะครับดูใกล้ๆ นี่ฮะโอ้นะครับ ท่านไม่ต้องมาดูหรอกครับท่านดูในคลิปก็รู้เลยครับไปเจอที่ไหนก็จะรู้เลยว่าเนี่ย ดูใบเขานิดนึง กระโดนใบเป็นแบบนี้นะครับ หลายคนจะถามว่าต้นจิกน้ำกับกระโดนใช่อันเดียวกันไหมไม่ใช่ครับ จิกน้ำก็อีกแบบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิป จิกน้ำให้ดูอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ นี่ต้นนี้เหมือนกันนะฮะเขาก็โตอยู่ไซส์เดียวกันเลยครับไม่ต่างกันมาก นี่ครับ นี่ครับ อายุของเขานะ ตอนนี้ย่างเข้าปีที่3ครับ ปีแรกก็จะโตช้านิดหนึ่งปี2ก็ช้าหน่อยพอมาย่างเข้าปีที่3เนี่ย เขาสูงขึ้นมากนะครับเนี่ยใบกระโดนนะให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับลักษณะใบก็เป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีพวกหนอนพวกแมลงอะไรเงี้ยมากินใบอ่อนบ้างก็มีนะครับ ผมว่าเขาคลาสสิกมากครับเป็นไม้ที่คลาสสิก ผมชอบ เนี่ยสมัยถ้าเกิดเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ยเอาใบเนี่ย นะเป็นใบแทน จานข้าวได้เลยครับ เนี่ย นี่ครับใบอ่อน นี่ครับ กิ่งก้านเป็นแบบนี้เปลือกเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ต้น ย่างเข้าปีที่3ครับ นะ อันนี้คือ จากเพาะเมล็ดเลยนะครับ ไม่ถึงว่าเอา ผลสุกร่วงเนี่ยมาเพาะเลยครับ นี่เหมือนกันอันนี้ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะต้นนี้ เหมือนกันเลยนะต้องระวังเรื่อง อะไรครับเรื่องเถาวัลย์พันเขาเดี๋ยวผมจะขอดึงเถาวัลย์ออกด้วยครับ เห็นไม่ได้เลยเถาวัลย์เนี่ย ปลูกต้นไม้ต้องเอาใจใส่พวกนี้ แต่ก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ไม่เป็นภาระอะไรแค่ นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ โอ้โหต้นนี้กิ่งก้านนะครับ ใบเขียวนะครับ ใบอ่อนไม่มีแล้วครับต้นนี้ เนี่ย ก็พยายามแต่งกิ่งให้เขา สูงโปร่งให้เป็นทรงนะแบบนี้ครับ อย่าปล่อยให้เขา มีกิ่งจากข้างล่างเยอะเกินไปเดี๋ยวนะต้นไม่สวย เราก็ค่อยๆแต่งนะครับ นะ นี่ก็ใช่ครับ ก็หลายท่านอาจจะเคยได้ยินเพลงนะที่เขาร้องครับรอรักใต้ต้นกระโดนครับ เป็นเพลงสมัยนานแล้วเพลงลูกทุ่งครับ เพราะมากครับตอนหลังเห็นไม้พิรมพรเอามาร้องครับรอรักใต้ต้นกระโดน ก็ฟังเพลินดีเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะต้นนี้ยังมีใบอ่อนนะครับ ก็ค่อนข้างจะแก่แล้วแต่ว่าเนี่ยเขาใบเขาสยายนะครับ แผ่กว้างแผ่นะฮะ รองรับแสงแดดนะครับ เนี่ยใบใหญ่ กระโดนจะมียางนะครับมีเหนียวเหนียวหน่อยตรง ใบครับขั้วใบอะไรต่างๆเวลาเด็ดมาจะเห็นยางเขานิดๆนึงนะครับฝาดฝาดรสชาติฝาดครับใบ จิ้มกับพวกน้ำพริกได้ครับ ใบอ่อนแต่ต้องอ่อนกว่านี้นะฮะขนาดนี้ถือว่าแก่แล้วครับ ถ้าจะทานต้องเป็นยอดอ่อนจริงๆนะก็ลองดูเดี๋ยวต่อไปอนาคตอาจจะเด็ดใบนะครับยอดกระโดนนะไปส่งตลาดดู น่าจะ มีคนสนใจนะครับเอาไปทานกับ แจ่วบอง ปลาร้าสับ อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ครับดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะ วันนี้พาให้ดูอย่างใกล้ชิดเลยครับกับกระโดนนะต้นนี้ก็ เนี่ยเขาก็จะมีทรงแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ดูแลเขาได้ดีนะ แล้วก็ เนี่ยจะมีกิ่งแตกขึ้นมาเราก็ประคองแต่งกิ่งให้เขา สูงก่อนอย่างต้นนี้ก็ปล่อยตามสภาพเขาอะไรนะครับ บางต้นก็ต้องปล่อยตามสภาพเขาก็ค่อยๆดูแต่งกิ่งนะครับ อันนี้คือ นะกระโดนนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นคลิปเมื่อปีที่แล้วแล้วครับปีนี้ให้ดูอีกรอบครับ ปีที่แล้วผมเคยพูดเรื่องกระโดนแล้วก็คือเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของสมอพิเภกด้วยตอนนี้ก็จะมีนะฮะสมอพิเภกต้นอยู่แต่แถวนี้เนี่ยสูงมากเลยปีนี้สูงนะครับ ต้นโตสูงมากเลยนี่สมอพิเภกนะครับ ต้นอายุเท่ากันกับกระโดนนะครับเท่ากัน เขาก็ชะลูดเลยนะสูงกว่ากระโดนอีกนะสมอพิเภกจะสูงกว่านะฮะสังเกตดู นะครับ มีทุกต้นเลยที่เป็นสมอพิเภกจะสูงกว่ากระโดนนะครับ นั่นก็ใช่ครับนะสมอพิเภก อันนี้สมอพิเภกนะครับ แล้วก็มีกระโดนด้วย นะครับ ถ้าท่านกดค้นหานะฮะสมอพิเภกก็จะมีอยู่ในคลิปอยู่แล้วเคยพูดไว้เยอะนะครับผมพูดไปเยอะนะสมอพิเภก เพราะว่า เราจะพูดเพราะว่าเรามีคลิปมีต้นจริงนะครับแล้วก็ทำคลิปจริงๆจากแปลงของเราเอง อันนี้ก็กระโดนเหมือนกันครับ จะให้ท่านดูอย่าง ละเอียดนะฮะนี่นะต้นนี้สวยมากเลยนะทรงก็สวยนะเห็นไหม โอ้เนี่ยไม่โตฮะยังไม่โตมากครับแต่ทรงเขาสวยครับ นี่ฮะต้นไม่โตฮะ นี่เขาจะมี แตกแขนงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยใบแผ่ออกมาสวยมากแบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็สวยๆนะครับแต่ก็เป็นความสวยของแต่ละต้นเนี่ยแตกต่างกันนะครับแล้วแต่คนชอบครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้ดูกระโดนเยอะเลยวันนี้ครับ นี่ใช่ เนี่ยต้นนี้นะดูลักษณะใกล้ๆเนี่ย อันนี้กิ่งเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็นะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ลำต้นแล้วก็จะมี แขนงออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สูงไปอีกนะฮะเห็นไหม แล้วดูตรงนี้ต่อนะครับอันนี้ก็ใช่นะครับ กระโดนในแปลงนี้ปลูกนะเป็นร้อยต้นครับ น่าจะเกือบ200ผมไม่เคยนับแล้วนะครับเพราะว่ามันปลูกไม้หลายอย่าง นี่ครับ ใบอ่อนที่กำลังจะแก่นะ สีออกจะ ลักษณะแบบนี้สีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้หน้าสมอพิเภกนี่ต้นนี้ก็เป็นสมอพิเภกนะร่องนี้จะใส่สมอพิเภกด้วยครับ ก็นี่สมอพิเภกอายุนะย่างเข้าปีที่3เหมือนกันนะครับ เนี่ยเขาจะมีแบบนี้เห็นไหมนี่ก้าน แยกมาเป็นแบบนี้ แล้วสังเกตดูใบครับ เนี่ย ใบสมอพิเภกเป็นแบบนี้ นะส่วนลำต้นนะจะตรงนะ ชลูดตรงโปร่งนะครับ เนี่ยเปลือกเขาเป็นแบบนี้ครับ อายุรุ่นเดียวกันกับ กระโดนนะครับ อันนี้กระโดนเหมือนกันผมให้ดูต้นนี้นะฮะ แต่งกิ่งไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับต้นนี้สูงเหมือนกันนะครับต้นใหญ่สมบูรณ์มากนะตอนที่ เราตั้งหลักคือมันจะค่อนข้างที่จะล้มเราก็เอาไม้เนี่ยมามัดเห็นไหมจะมีร่องรอยมัดอยู่ตรงนี้ ก็เพิ่งตัดเชือกออกมันก็เลย เนี่ยไม่นานนะต้นฝนเองมัดเมื่อต้นฝนเองเนี่ย พอปลายฝนแกะออกดูสิครับ กิ่งนี้เขาโตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะปีเดียวนะครับ ตอนต้นฝนเนี่ยเรามัดนะครับ พอปลายฝนนะเพิ่งแกะเชือกออกนะดูมันขอดไปขนาดนี้เลยนะครับต้นนี้ก็นะจริงๆก็มีบางจุดที่เรายังไม่ได้ตัดกิ่งข้างล่างออกนะกะว่าจะตัด เดี๋ยวไล่เก็บกิ่งนะ เก็บกิ่งออก โอ้นะฮะ นี่ครับ สูงนะต้นนี้สูงมาก สำหรับ รุ่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นต้นที่โตมาก อีกต้นหนึ่ง ในถือว่า ต้นโต นะมากที่สุดด้วยนะผมว่านะครับ ในรุ่นเดียวกัน ความสูงก็2 เมตรครึ่งแล้วครับ นี่ก็ต้นสมอพิเภก สมอพิเภกเนี่ยก็รุ่นเดียวกันครับอายุเท่ากัน อันนี้ก็กระโดนนะครับ ก็วันนี้ให้ดูฮะเต็มอิ่มสำหรับคนที่เป็นแฟนประจำของไม้ป่านะครับและไม้ แปลกๆหลายคนอาจจะ เคยเห็นในคลิปอาจจะเป็นไม้ยางนาเป็นหลักอะไรเงี้ย หรือพยุงนะไม้พวกนี้คนรู้จักเยอะนะครับพยุง อะไรเงี้ยแต่ว่า พวกกระโดนพวกอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอนะครับว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็ให้ดูนะแปลงกระโดนกับสมอพิเภกนะในแปลงนี้เป็นหลัก โซนนี้ครับ ตอนนี้ก็จะมีการปลูก ไม่ว่าจะเป็นข่าหรืออย่างอื่นก็แซมไปด้วยนะครับ โอเคเนาะวันนี้ถือว่าพาท่านชมบรรยากาศ ต่างๆในแปลงกระโดนนะครับ เป็นหลักตรงนี้ก็ขอ บันทึกไว้นะฮะเป็นคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับเป็นหลักฐาน การปลูกต้นไม้ของเรานะครับที่เราทำตรงนี้มาก็คือเพื่อเป็นหลักฐานให้เห็นว่าไม้แต่ละต้นนะเริ่มต้นมายังไงมีที่มาที่ไปเป็นยังไง นะทุกอย่างในนี้ นะลงคลิปไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็นอกนั้นก็สิ่งที่เราปลูกอยู่ข้างหลังเป็นไม้ป่าคือไม้ยางนาเนี่ยกลุ่มไม้ยางนาเป็นหลัก อันนั้นก็เห็นไปแล้วว่าต้นแต่ละต้นโตมาก สิ่งที่เราทำก็เพราะว่าเรา ได้มีความชอบครับ เราชอบการปลูกชอบไม้ป่านะครับ แบบนี้ก็วันนี้ ก็มาแบ่งปันเรื่องของกระโดนให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามนะครับ ชมคลิป ของเราตลอดมา ก็ หากท่านใดสนใจอยากปลูกป่า ยังไงก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถ้ามีที่นะฮะก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ในคลิปต่างๆมีหลากหลายมากนะติดตามแต่ละคลิปแล้วก็ดูนะเรียนรู้เอาแล้วก็ลงมือทำสำคัญที่สุดครับ ไม่มีอะไรสำคัญเท่าการลงมือทำนะฮะคือการตัดสินใจปลูกเลยนะครับ ส่วนผลประโยชน์ผลลัพธ์ของมันก็จะมีนะผลประโยชน์ใน ทุกเรื่องทุกอย่างนะครับมีผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับมีประโยชน์ทั้งหมดนะครับ เราอาจจะมองไม่ออกตอนที่เรายังไม่มีแต่ถ้าเรามีแล้วครับทุกอย่างเป็นผลประโยชน์หมดเลย เดี๋ยวต้นกระโดนก็จะมี ออกลูกออกดอกนะต่อไปเดี๋ยวผมจะ ส่งคลิปดีๆให้กับท่านนะครับต่อไปครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยว ขออนุญาต บันทึกคลิปไว้เพียงเท่านี้ติดตามกันต่อไปนะครับทุกท่านครับ